ก็เริ่มจาก เป็นคนบาป เป็นคนบาปนะคะ แล้วก็ มาพบ เป็นคนบาปโกหกแม่ เป็นคนบาปแล้วก็โกหกแม่ แล้วทีนี้ก็ คนนี้ก็กำลังอธิษฐานเผื่ออยู่ ค่ะแล้วคนนี้ก็กำลังอธิษฐานเผื่ออยู่ คนนี้ก็กำลังอธิษฐานเผื่ออยู่
อธิษฐานจากไกลๆนะคะ เพราะว่าเธอยังไม่รู้จักพระเจ้าอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ
แล้วทีนี้ก็เมื่อกำลังอธิษฐานก็จะมีคน ก็จะเจอผู้ประกาศ ก็มาเจอกับผู้ประกาศ คนนี้ก็จะประกาศในเรื่องของพระเจ้าให้กับคนนี้ได้รู้จักกับพระเจ้า แล้วเธอก็ได้รับเชื่อในพระเยซูคริสต์ เมื่อเธอรับเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วเธอก็ได้สัมผัสกับความรักของพระเจ้า เมื่อเธอได้สัมผัสในเรื่องของพระเจ้าแล้ว เธอก็ได้รู้จักกับพระวจนะคำของพระเจ้าได้รับการสอน เมื่อเธอได้รับการสอนเสร็จแล้ว เธอก็ได้มาพบกับอัครทูต อัครทูตก็ได้ถามเธอว่าเธอชอบอะไร เธอก็บอกว่าเธอชอบความรัก อัครทูตก็ได้พาเธอไป หาความรัก แล้วก็สอน
Well, let's give the Lord a hand of praise for Ning. What's her name?
โอเคเราปรบมือนะถวายเกียรติกับพระเจ้า
And for her whole team.
แล้วก็ทีมของเธอ